ภาวนา ด้วยทั้งฟังธรรมด้วย พิจารณาธรรมะ ตามไป เพื่อให้เกิดปัญญา ความรู้ความฉลาด การ ที่บุคคลจะเป็นผู้ไม่มีความรู้ความฉลาดก็ นั่นก็คาความเกียจคร้านนี่เอง เมื่อมันเกิดความเกียจคร้านขึ้นในใจแล้ว มันไม่อยาก รู้อะไร ไม่อยาก จำอะไร ไม่อยากได้อะไร แต่มันก็อยากได้ความเกียจคร้าน ความที่ปล่อยใจของตนให้ เลื่อนลอยไปตามกระแสของกิเลส มีแต่มันอยากไปทางนั้น อันทางที่จะให้ทวนกระแส กิเลสเข้ามาภายในจิตใจ ให้จิตใจมันหยุดยั้ง หยุดคิด หยุดความปรารถนาอะไรต่ออะไรลงนี่ มันถือว่าเป็นการยากลำบาก เหตุนั้นจึงว่าคนเราจึง ไม่สามารถที่จะมี ความสุขความเจริญก้าวหน้าไปได้ มีจะถอยหลังเข้าคลองเป็นส่วนมาก ดังนั้นพวกเราที่ รู้สึกตัวมีศรัทธา แก่กล้า พอสมควรอย่างนี้นะก็อย่าพึ่ง ท้อใจ อาศัยศรัทธาความเชื่อ อันนั้นแหละเป็นแรงผลักดัน จิตใจให้ เกิดมุมานะ ในอันที่จะต่อสู้กับกิเลสความชั่วร้าย ในหัวใจที่ตนยังละมันไม่ได้ ก็จะได้เพียรพยายามละมันด้วย ความสามารถด้วยความอาถรรพ์ ไม่ทำตนให้อ่อนแอ ความอ่อนแอมันก็เกิดจาก ความที่ใจหดหู่ ใจไม่เบิกบาน คนเราถ้าใจเสียสักอย่างเดียวแล้วเสียหมด อันใดก็ไม่เบิกบานได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจิตเป็นผู้นำ ดังนั้นพระบรมศาสดา จึงได้ทรงสอน ให้ฝึกจิตใจนี้ให้มัน กล้าหาญชาญชัยให้มันตั้งมั่นโดยดี ตั้งมั่นต่อคุณงามความดี ไม่ให้มันอ่อนแอไปตาม ก็เพิ่งเข้าใจความหมาย ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ เพราะว่าตามปกติจิตใจของคน สามัญธรรมดาทั่วทั่วไป มันก็ ไม่มีการรักษากัน สุดแล้วแต่กิเลสมันจะนำพาไป อย่างไรก็ไปอย่างนั้น เพราะว่าไม่รู้จักวิธี ข่มจิตสำรวมจิต ของตนและของตน ดังนั้นน่ะมันจึงต้องได้ยอม ปรุงแต่งไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา บัดนี้เมื่อเรามารู้อุบายวิธี ฝึกจิตใจนี้แล้ว ก็สมควรที่จะลงมือทำกัน อย่า ปล่อยเวลาให้ล่วงไปเสียเปล่า เพราะว่าความตายนี่ มันไม่มีนิมิตเครื่องหมายบอกล่วงหน้าเลย ว่าวันนั้นเวลานั้นเดือนนั้นปีนั้นจะตายอย่างนี้มันก็ไม่ไม่บอกเลย อันถึงเวลามาแล้วมันก็เป็นไป ตามนั้นแหละคือหมดลมหายใจนั่นเอง ดังนั้นเราจะน้องเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้ เมื่อผู้ใดรู้ตัวว่าไอ้ความตายน่ะมันมีจริง แล้วมันไม่บอกล่วงหน้าอย่างนี้เราก็เตรียม ตัว ทำที่พึ่งให้แก่ตนของตน เสียให้เต็มที่เลย เมื่อตนคือดวงจิตนี่นะ มีที่พึ่ง อันดีงาม มั่นคงแล้วท่านี่ มันก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย ไม่หวั่นไหว เริ่มแต่เจ็บไข้ได้ป่วย เสวยทุกขเวทนาไป ก็รู้เท่าทันทุกขเวทนา นั่นนั่น ไม่ให้ ทุกขเวทนาครอบงำจิตใจได้ นี่แหละการที่เรา พระพุทธเจ้าสอนให้สั่งสมบุญสั่งสมคุณ อันประเสริฐไว้ในใจ ก็เพราะว่า ตนยังสั่งสมบุญคุณให้เต็มยังไม่ได้ ยังบกพร่องอยู่มากมาย และอย่างนี้ เมื่อไม่ลงมือทำ สืบต่อไป ไอ้บุญกุศลความดีมันก็ไม่งอกงามเจริญขึ้นได้ มีเท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น นี่แหละคนเราเกิดมามันจึงว่าไม่เหมือนกันนะ ทำไมตนก็หาเหมือนกัน ไม่เห็นร่ำรวย กระทั่งนี้ก็เพราะเหตุว่าตนได้ทำความดีไว้น้อยแต่ก่อนนั่นเอง นั่นน่ะจะไปโทษใครอยู่นั่น ผู้เขาร่ำรวยมากเขาก็ทำความดีมาก เขาฝึกตนให้เข้มแข็ง ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆจนลุล่วงไปได้ เพราะเงินทองเข้าของแบบนี้มันต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคก่อนมันจึงค่อยได้ ไม่ใช่ว่า จะไปหาเอาแต่ละ สิ่งแต่ละอย่างมันจะได้ รับขาบไปเลยโดยที่ไม่มีการต่อต้าน คือไม่มีกิเลสหรืออุปสรรคต่างๆมาต่อต้านขัดขวาง เช่นนี้ ไม่มีเลย เพราะนั้นการทำความดี มันจึงอยู่ที่ เรามุ่งหวัง ที่จะอาศัยคุณงามความดี นั่นเป็นกำลังใจ ต่อสู้กับกิเลสอันชั่วร้ายต่างๆ ถ้าเราไม่มีบุญคุณเป็นกำลังใจ แล้วอย่างนี้มันใจนี่มันอ่อนแอนะไม่เข้มแข็งเลย ดังนั้นเนี่ย ในอนุสติสิบเนี่ย พระพุทธเจ้าแสดงอารมณ์ที่ควรระลึก สิบประการนั่นนะ มีพุทธานุสติเป็นต้นมีอุปสมานุสติเป็นที่สุด ทำไมพระองค์จึงสอนให้ระลึก ว่าที่ทรงสอนให้ระลึกก็เพราะเหตุว่า บุคคลยังไม่มีที่พึ่ง กำลังใจยังอ่อนแออยู่ เพราะฉะนั้น จึงได้ทรงสอนให้ระลึกถึงคุณ ทั้งหลายดังกล่าวมานั้น ให้บังเกิดขึ้นในใจเต็มที่ แล้วเมื่อใจมีบุญมีคุณเป็นที่พึ่ง อยู่แล้วมันก็เข้มแข็ง มันเป็นอย่างนั้น สามารถต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้เต็มที่ เพราะชีวิตนี่มันเต็มไปด้วยอุปสรรคนานาประการ เกิดมาแล้วนะ อุปสรรคที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ได้แก่ความ แก่ความเจ็บความตาย อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่อุปสรรคอย่างอื่น ยังพอหลีกเลี่ยงได้ เราต้องให้เข้าใจ อุปสรรค ทั้งสองอย่าง อย่างหนึ่ง ได้แก่ความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้ทรงสอนให้รู้เท่าตามเป็นจริง แล้วอดกลั้นทนทานต่อทุกขเวทนา ที่เกิดขึ้นในร่างกาย เนื่องจากร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เมื่อถึงคราวมันจะแตกจะดับแล้ว มันก็มีอันแปรผันไปอย่างรุนแรง กระทบกับจิตนี้ ทำให้จิตนี้ เป็นทุกข์เดือดร้อนหวั่นไหว เมื่อบุคคลใดมา หมั่นระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณทานคุณศีล หมู่นี้น่ะ เป็นอารมณ์อยู่เสมอเสมอ จนให้พระคุณเหล่านี้บังเกิดขึ้นในใจของตน ได้แล้วจะทำให้ใจนั้นหนักแน่นเบิกบาน ไม่เหี่ยวไม่หูเหี่ยว อะไรเลยอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนเรามันต้องมีกำลังเข้มแข็ง มันจึงต่อสู้อุปสรรคต่างๆได้ เมื่อใจมันแน่วแน่มันตั้งมั่นแล้วมันก็พิจารณาเห็นว่า มันไม่มีคนแก่คนเจ็บคนตาย ร่างกายอันนี้นะ มันเป็นเพียงสมมุติเฉยๆว่าคนว่าสัตว์ แต่ทั้งแต่ถ้าพิจารณาโดยปรมัตถธรรม คือทำมันยิ่งแล้ว มันไม่มีสัตว์ไม่มีคนอยู่ในนี้เลย อ้าวดวงจิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้เรา อ้าวดวงจิตนี่มันก็เป็นแต่สักว่าดวงจิต เราเพ่งดูดีๆก็รู้ได้ ถ้าดวงจิตนี่เป็นของตนจริง มันก็บังคับได้สิ มันบังคับ กายนี่ก็ได้สิ ไม่ให้มันแตกมันดับทำลายไปเลย ถ้าดวงจิตนี่มีมีอานุภาพ มากจริงๆแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่ ดวงจิตนี่ก็มาอาศัยร่างกายนี่อยู่ พอร่างกายนี่มันชำรุดทรุดโทรม ใช้การไม่ได้แล้วก็ต้องออกหนี จากร่างกายนี้ไปหาเกิด อาศัยร่างอื่นใหม่ต่อไป ตามบุญตามกรรมที่ทำไว้ เป็นอย่างนี้แหละ อุปมาเหมือนอย่างคน ที่ทำบ้านเรือนอยู่ ทีแรกก็ทำ ด้วยเสาไม้ไผ่ มุงหลังคาด้วยหญ้าคาด้วยจาก อันเป็นสิ่งไม่ถาวร เพราะมีทุนน้อย แต่มันก็จำใจต้องได้อยู่ ดีกว่าเนาะนั่งนอนตากแดดตากฝน ก็อาศัยไปไม่นานมันผุพัง แล้วก็จำเป็นก็จะออกจาก เรือนหลังนั้น ไปเที่ยวหาเงินหาทอง ได้แล้วก็คิดสร้างเรือนให้ดีกว่าเก่า มั่นคงกว่าเก่านิดหน่อย อาศัยไปพอไม่นาน มันก็ชำรุดทรุดโทรมไป เดี๋ยวนี้พอเตรียมตัวหาเงินหาทอง สร้างบ้านต่อไปใหม่ จนกว่าว่าจะได้สร้างบ้านถาวรอยู่อาศัย นั่นแหละมันจึงได้ยุติการสร้างบ้านสร้างเรือนเป็นที่อาศัย อุปมานี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ บุคคล เมื่อรู้ว่าตนมีบุญน้อยวาสนา วาสนาน้อย อย่างนี้นะก็พยายาม ทำกุศลคุณงามความดี ให้เจริญขึ้น เพื่อจะได้ สร้างรูปร่างกายอันนี้ให้จิตได้อาศัย ดีงามและยั่งยืนอยู่นานพอสมควร อย่างนี้อย่างที่ท่านกล่าวไว้ในตำรา คนบางยุคบางสมัย อายุยืนตั้ง หมื่นปีแสนปีหลายแสนปีก็มี ไอ้อย่างนี้นะเพราะอะไรเล่า เพราะคนสมัยนั้น ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สร้างแต่บุญแต่กุศลคุณงามความดีให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ผู้ใดสร้างบุญกุศลได้มากมายหลายประการอย่างนี้ ตายแล้วไปเกิดสวรรค์จากสวรรค์มาเกิดมนุษย์โลก อันนี้บุญกุศลมันยังอยู่มันก็ อำนวยผลให้มีอายุยั่งยืนนาน หลายหมื่นหลายแสนปี อย่างนี้แหละ คนเราถ้ามีที่พึ่งมีบุญกุศล อันดีงามซะแล้ว ถึงแม้จะได้ท่องเที่ยว อยู่ในวัฏสงสารนี่ มันก็มีที่พึ่งไปอยู่ได้ความอุ่นใจ แล้วเมื่อไม่ได้ทำบาปกรรมมัน ชั่วช้าเลวทรามใส่ตัวเองไว้ เมื่อไม่มีกรรมมา อำนวยผลให้ในระหว่างแล้ว ผู้นั้นก็มีความสุขสม่ำเสมอไป ไม่ ไม่ได้รับความทุกข์เป็นขั้นเป็นตอน เพราะว่าอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ละความชั่วนั้นเสียแล้ว ไม่ทำบาปปาณาติบาตเป็นต้น ตลอดถึงสุราเมรัยเป็นที่สุด ไม่ทำ ไม่ล่วงเกิน เช่นนี้มันก็ทำให้ ผู้นั้นน่ะ เป็นผู้มีความสุขสม่ำเสมอไปได้นาน ก็ยังดีกว่าบุคคลผู้ มีบาปกรรมติดตัวมา มาเกิดในโลกนี้ แล้วบาปกรรมนั้นอำนวยผลให้ มีความทุกข์เป็นระยะระยะไป และไม่รู้จักไม่รู้จักทางออกจากทุกข์เสียด้วย มีแต่ร้องครวญครางอยู่เฉยๆ เช่นนี้นี่ ผู้นั้นก็จะต้องหอบเอาทุกข์ ติดตัวไปด้วยแหละละโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ก็ดี มันไม่มีอุบายปัญญาสอนจิตให้ปลงให้วางอะไรเลย อย่างนี้นะ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า ปัญจุปาดานขันธาดุขาอย่างนี้ ความที่จิตใจมันยึดถือเอาขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนนะ มันเป็นมหาทุกข์เป็นทุกข์ใหญ่ ดังนั้น ต้อง เพียรพยายาม ปลงพยายามวางขันธ์ห้านี่ ลงไว้ เสมอเสมอและการภาวนา เมื่อเราปลงขันธ์ห้าวางขันธ์ห้าในลงได้เท่าใด ความทุกข์ทางใจมันก็เบาลงไปเท่านั้น มันเบาบางลงไป ขอให้พากันเข้าใจความหมายของการปฏิบัติธรรม ก็เพื่อบรรเทาทุกข์ทางใจนี่โดยตรงเลย ส่วนร่างกายนั้น เราบำรุงด้วยอาหารการบริโภค ด้วยหยูกยาแก้ไข้ในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย มันมีที่พึ่งอยู่แล้วร่างกายนี่นะ แต่ว่าถึงจะมีที่พึ่งอย่างไร มันก็ไม่ฟังการแตกการดับ จิตใจนี่ถึงไม่จะไม่แตกไม่ดับ แต่เมื่อมาอาศัยอยู่ใน รูปร่างอันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนี้ มันก็พลอยแตกพลอยดับไปตามร่างกาย แต่ว่าจิตใจนี่ ไม่ไม่สูญเปล่าเหมือนกับร่างกาย คือว่าถึงมันไม่มีรูปร่าง แต่ว่าเมื่อสั่งสมบุญกุศลเข้าไปแล้ว มันสามารถพ้นทุกข์ไปได้โดยลำดับ ไม่เหมือนร่างกาย ร่างกายนี่ถึงจะแม้แม้จะบำรุง ปนเปื้อมันให้ อยู่ดีกินดีสักเท่าไร มันก็ไม่ยั่งยืน วันคืนล่วงไปล่วงไป ไม่ใช่ล่วงไปแต่วันคืน แม้อัตภาพร่างกายชีวิตนี้ก็ ล่วงโรยไปโดยลำดับ ไม่ยั่งยืนเลย ล่วงโรยไปหาความแตกดับนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพิจารณาให้มันเห็น เมื่อเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้ว ก็จะไม่ประมาท พยายามฝึกจิตนี้ให้ ตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณด้วยดี ฝึกจิตนี้ให้มันเฉลียวฉลาด มีปัญญารักษาตัวให้ได้ รักษาจิตดวงเดียวนี่แหละ อย่าให้มันหลงไหลไปตามอำนาจของกิเลส แล้วมันทกดีไปหมดทุกอย่างเลย เช่นอย่างว่าคนเรา เมื่อรักษาจิตใจไม่ให้ โมโหโทโส พยาบาทจองเวรใคร ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย แล้วก็ทางภายในจิตใจก็ไม่ได้ผูก ใจเจ็บกับใครไว้ มีแต่เจริญเมตตาเผื่อแผ่เสมอไปอย่างนี้ ถ้าผู้นั้นน่ะเกิดไปชาติหน้า กรรมเวรอันเกิดจากโมโหโทโสนี่ก็ไม่มี ก็ไม่มีกรรมเวรอะไรที่จะ ติดสอยห้อยตามอำนวยผลให้ มีคนอื่นมาเบียดเบียนตน มายื้อแย่งเอาสมบัติเข้าของเงินทองไป อย่างนี้นะไม่มี เพราะมันเราไม่ได้สั่งสมกรรมเวรทั้ง ชั่วร้ายทั้งหลายไว้แต่ในปัจจุบันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นไป ถึงแม้จะไปเกิดในโลกหน้าต่อไป มันจึงไม่มี ความวิบัติในร่างกายอันนี้นะ อยู่ไปก็มีความสุขสำราญไปกินก็ได้นอนก็หลับ มีกำลังเรี่ยวแรงหาเงินหาทอง มีกำลังเรี่ยวแรงทำบุญกุศล ไหว้พระภาวนา จำศีลได้เต็มที่เลย บุคคลผู้มีกรรมมีเวรอย่างที่เราเห็นแล้ว มีร่างกายทุพพลภาพ ทำบุญกุศลความดีอะไรก็ไม่ได้ แม้แต่จะหาเงินทองเข้าของ อันเป็นทรัพย์โลกีก็ไม่ได้ เพราะร่างกายไม่สมบูรณ์ ทำการงานอะไรให้เข้มแข็งไปก็ไม่ได้ นี่แหละแนะนำให้รู้ให้เห็นว่า ไอ้คนมีโลภอำนาจแก่โมโหโทโส แก่ความโลภความโกรธความหลงหมดเนี่ย มันเป็นตัวกรรม นำสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปในภพในชาติ จริงๆดังที่เราก็เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ แต่ผู้ใดไม่ได้พิจารณา หากไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้นเอง ถ้าพิจารณาก็รู้เห็นได้ ว่าคนบางคนบางพวก มีร่างกายทุพพลภาพไม่สามารถ จะหาเลี้ยงตัวเองได้มีเยอะแยะเลย แต่ทุกวันนี้รู้มันรัฐบาลเก็บเอาไปเลี้ยงไว้ พอพอประทังชีวิตพอถึงวันตายก็ตายไป อันนี้ นับว่า ผลแห่งบาปกรรมเนี่ยมันแสดงออกให้ชัดเจนเลย เห็นได้ อันนี้ผลแห่งบุญกุศลก็ตรงกันข้ามอีกแหละ ทำให้ร่างกายสมบูรณ์ทำให้จิตใจมีสติปัญญา สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัตินานาประการ ตลอดถึงธรรมสมบัติ คุณมีคุณธรรมอยู่ในใจ คุณธรรม ได้แก่เมตตากรุณา และถ้าว่าอย่างสูงก็ได้แก่ปัญญานะ ปัญญาได้ชื่อว่าเป็นคุณธรรมอันสูง การที่บุคคลได้เกิดมาในโลกนี้ แล้วเป็นผู้ฝึกฝนอบรมตนให้ปัญญาเกิดขึ้น ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีลาภอันดี เพราะบุคคลจะเอาตัวรอดจากทุกข์ไปได้ ก็เพราะ ปัญญานี่เองนะ มีปัญญาเนี่ย จึงหลุดพ้นจากทุกข์ไปได้ มีปัญญารู้จักสอนใจของตน ให้ละเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์นั้นมันก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไรหรอก ความอยากในหัวใจนี่เองเนี่ย ความอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ หมู่นี้นะ